อืม
สายโหดสายโหด
ไม่ค่อยมีหรอก เนี่ยแอบสุดแล้วหอนาฬิกาเนี่ย
ช่วงนี้พีเอยิ่งเล่นเกมออนแอร์อยู่เลยตายเร็วเร็ว
<laughs>
ใครจะโหดเท่าผม
กระทะเลย
อืม ไล่ตีอ่ะ
โอ้ไม่มีตัว
เอ๊ะไปเล่นกับใครอยู่ตอนเนี้ยไม่เห็นออนอยู่
เพิ่งไปทำงาน อีเล่นกับผมนี่แหละ
อ๋อ
เอาเลยแชมป์มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดโอ้ปิดไฟนี่หว่า เดี๋ยวเปิดสว่างก่อน อ้าว จอค้าง
อ้าว
อ้าว
งานเข้าเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อได้ละ
อะไรไม่เล่น
จอค้าง
ผมเล่นพักนี้ผมอยากได้ลูกซองแต่ผมกลับไม่เคยได้ลูกซองเก็บก่อนทุกทีเลย
ยิงถังน้ำมันเสียงเงี้ย
ได้แต่ไอ้ MP5
เดี๋ยวนี้ผมแม่งอะไรก็ได้แล้วเนี่ย
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้าลงไปรษณีย์ฉุกเฉินอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ฟาร์มาสแล้ว รู้สึกอ่อนแอฟาร์มาส
เดี๋ยวแล้วลูกซอง
เนี่ยเก่งจริงยิงถัง
ยิงทีสองทีแตกคือสันเราแซวนะยิงหัวเลยนะ จะไปไหน ฮะ นี่ไงนี่ไงหมวกอยู่นี่หมวกอยู่นี่
ไปไหนอ่ะไปเลยตรงไหนมีคนไปหา
หมวกเกาะอยู่ข้างล่างนี่
อืม
ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยว
อืม
เกาะยังไม่มี หมวกก็ยังไม่มี
เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ
เจอเกาะแล้วเจอเกาะแล้วจับสามจับสามเอาไหมจับสาม
โอ้ยไม่เอา
เอา
นี่ตรงนี้เดินมานี่นี่
เอา
โอ้ไปเอาสเปซมาจากไหน
ไม่มีตัว มันกลัวเรานี่หว่าไม่กล้ามา ไอ้โหด
อืมเราเก็บของไปก่อนนะ
ไม่ใช่หรอกมันก็ตามหาเราอยู่แล้ว
เราสนุกกับการเก็บของ
ไม่ได้กลัวหรอกมันก็ตามหาเราอยู่ โรงงานเลย
แคมป์ฟาร์มเสร็จแล้วเหรอ มีอัพเกาะตรงนู้น
พอแล้ว
ใครเจอเกาะมากกว่าเกาะหนึ่งไหมเนี่ย
ฟาร์มอะไรเยอะแยะไปแจก
มีแต่เกาะหนึ่งอ่ะ
ผมเกาะสาม
เดี๋ยวแถวนี้มันมีเกาะมากกว่าเกาะหนึ่งไหม เกาะหนึ่งอีกแล้ว เกาะหนึ่งอีกแล้วโอ้โหหลายตัว อัพก็ได้วะเดี๋ยวไม่ได้มา เดี๋ยวคนอื่นเอาไปอัพแล้วแย่ก็เดิม เอาแล้วที่อัพอยู่ไหน
ทำไม
เอ้า
ใครพาผมสะดุดเนี่ย
แชมป์แล้วแชมป์ก็ไปคนเดียวอีกอะ
ผมรีบผมรีบ
รีบเอาที่หนึ่งหรือรีบไปตายเนี่ย
<laughs> ไม่มีคนอ่ะ คนอยู่ไหน
รอผมด้วย
เอ๊ะกระเป๋าสองมันไปไหนหมดเนี่ย
นี่ไงเป่าสองอยู่ตรงเคเหลืองเนี่ย
โอเค หมวกสองมีไหมแถวนั้น
มีหมวกสอง พี่ยนต์แบบเขามีอะไรกับถังก็ไม่รู้
ถ้าคนเล่นกับเจ้าโบจะเป็นอย่างนี้แหละ จะมีอาการหลอนระเบิด
ปล่อยน้ำออกเลย ซักวันนี้ไม่มีที่ตากหรอก
ไม่พอน้อยหนาไม่ว่างเหรอ ซักวันนี้ไม่มีที่ตากหมายถึงเราไม่ว่าง
ใช่เราไม่ว่าง
น้อยหนาไม่ว่าง
แล้ว โอ้ย นึกว่าอะไรมุกนี่เอง
เล่นมุกไหนวะ ตามไม่ทัน
มุกบ้านแตก
เดิน
เดี๋ยวล้างก่อน เปิด
แชมป์เป่าสองอยู่ข้างบนเคนเหรอ
รถมารถมา
รถอยู่ไหน
ได้ยินเสียงแวบๆมาไปไหนแล้วเมื่อกี้
ต่อที่จะนะ
นั่นไงนั่นไงอยู่หลังผม
ยิง มันยิงใคร
ยังไง เห็นมันแล้วเห็นมันแล้วนี่ไงวิ่งมา อยู่ในบ้าน
โอ้ยไม่ได้ยิงเลย
โอ้พี่ยิงหัวเลยเหรอ พี่ขึ้นยิงหัว อ้าวแจมออนแอร์
บ้านสองตัว อยู่บ้านสองตัวบอกว่าผมรีบ ฟิวมาช่วยหน่อยนันมาช่วยหน่อย
ไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
กำลังไปกำลังไป อ้าวแล้วใครโทรหาเราวะเนี่ย
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
โอ้โดนทางบ้านบนบ้านยิง ตายหาละ กำลัง
โอ้ยช่วยด้วยไลน์เข้าไม่ได้ยินเสียง
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เอาพี่ทำอยู่โน่นเหรอ
มาช่วยหน่อย เร็ว9 8 7 6 5 4 3 2 1ยัง
ทัน มันตายหมดแล้วพี่ยนต์
ลุกลุก
โอ้ยคนโทรเข้าไลน์ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยนี่
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
สเปซนี่ไง
ได้ละ รำคาญรถคันนี้เอาออกไปก่อนเกะกะ เก็บของ อ้าวของเต็ม
เอา
วิ่ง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 
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
โอ้ยิงใส่ถังผมใหญ่เลย
เอายิงมาจากไหน
เก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียงมันมีเก็บเสียง
ไม่ยิงไปไหน
มันอยู่ตรงไหนอะ
น่าจะอยู่ทางไอ้บ้านสองชั้นอะ
โอ้มาจากไหนของมันวะ
ดูสันคานมาแถวบ้านนี่
ที่สันนี้ไหน
คานเข้ามา
ไม่เห็นว่ะ
มันจะถึงไหมเนี่ย
คานเข้าไปในโรงรถก็ได้
เรียบร้อยแล้ว ผมก็อยู่โรงรถร้อยก็คานออกมา
เจอแล้วเหรอแชมป์
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
กำลังไปกำลังไปต้นไม้ทิศไหน
ไงเนี่ยกำลังที่วิ่งมาเนี่ยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วอันนี้ เอาละ ล้อมมันเลยทีนี้
ล็อกเลย
โอ้ยห่าเอ้ยกูลืมหยิบปืนวิ่งตัวเปล่าโอ้
แตก
โอเคโทษโทษ
อ้าว
พี่ยน
แตก
พี่ยนวิ่งผ่านผมไปไหนพี่ยน
ไหนอะไหนอะ
กลับมา
อยู่ไหนอะ เราก็ว่าอยู่ก็เห็นแวบ
ผมว่าเอ๊ะพี่วิ่งผ่าน ผมก็กดยิงเต็มที่เลยมือถือกระทะ
นั่นนั่นนั่นอย่าใช้วิชาผม
มันคนละหลักสูตรไงละสู้ไม่ได้ อ้าวเลโซนิก
ใครกดไลค์ให้ผมวะ
ผมครับผม
นึกว่าศัตรูกดไลค์ให้อุตส่าห์ดีใจ
มอไฟมาเอาไฟ เอาไฟก่อน
ไหนมอไซค์
เอา
หมดเลย
เอาแล้วแชมป์ไปไหนอะ
ไม่ใช่มอไฟ จะเผาไฟ
นี่ไงเขารออยู่เนี่ย
ยังไม่ไหนบอกจะเผาไฟ กลับมาก่อน
มานี่กลับมาบ้านเดิม
ไม่ใช่มอไซค์จะเผาไฟ
นี่ก็
โอ้หมอบเลยล่ะ <laughs> หมอบนี่ได้เยอะกว่าเพื่อนใช่ไหม
หัวมากเอาบางกูต้องเอาให้ได้เยอะว่ะใคร
<laughs>
พูดแล้วเถอะ
เออ
หมดแล้วไป
ไป airdrop ก่อนนะ ไปหาคน ไปรถนี่หว่า เด็ดโจรเด็ก
ก็ airdrop เนี่ยเป็นรถอย่างเงี้ย มันคืออะไรอ่ะ
อ้าวแล้วจะเอายังไงเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
อ้าวอ้าว
โอ้มึงให้มาอย่างนี้มึงไม่ต้องให้ก็ได้หรอกไอ้สัส
อ๋อ
<laughs>
ใครยิงใคร
ยิงรถไม่ถูกโฉลกไม่ถูกชะตา
ไม่มีใครยิง
ยาเพียบเลยอ่ะ ใครไม่มียามาเก็บเด้อเนี่ยยาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่ยนต์อยู่ไหน
กอง เก็บไว้พอก่อน
ไอวอลศพผมเพียบเลย
เออศพไปฟิวแน่เลย
เอ้า กระเป๋าเต็มเต็มอะไรเนี่ย
เนี่ยยาเพียบ
ระดับข้างล่างต้องมีตัวแน่ รอก่อน ไม่มีว่ะ
แถมไปไหนคนเดียวอีกแล้ว
airdrop ไม่มีคน โอ้มีกอซ่าเสร็จโจร ตามให้ไม่ได้
กาโวกาโวกาโว
มีคนใช้เฟมัสนะยิงหัวด้วยระวัง มีเกาะ3หมวก 3 ไหมใน
6 ตัว
airdrop อ่ะ
โน่นโน่นโน่นมันอยู่โน่น
นู่นไหน
อยู่ไหน
บอกขอพิกัดแบบ
นี่ไง
ตัวเลขหน่อยตัวเลขตัวเลข
N345
โอ้โหจะไปถึง
แตกหนึ่ง
แตกสอง
ไม่ได้สักอัน
พี่ยนตาย
อดสูอด ไม่ได้สักแตก
เหลืออีกสอง
อุตส่าห์ยืนที่สูงยังไม่เห็นมันเลย
โอ้มัน มาบึ้มกันเองแถวเนี้ย
ไม่เปิด อย่าเก็บของพอแล้ว หาลาบคนดีกว่า
เหลือตัวเดียว
เอาเหรอ เราก็ห่วงเก็บของอยู่
ปิดให้แล้วนะถ้าเปิดเอาผ้าใส่ด้วยระวังมันล้น ค่อยเปิดเพิ่ม อย่าให้น้ำมันล้นออกเครื่องมันจะพัง
อ้าวเจอแล้วอยู่บ้านอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลตรงไหนวะตรงไหนคือโรง
ใครเป็นไรพี่ ใครเป็นไร
อยู่โรงพยาบาลวิ่งผมวิ่งแบบบอทอยู่
ตรงไหนวะโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพีกอ่ะ มันคิดว่าผมเป็นบอทมันคิดว่าผมเป็นบอทงงละมึง
พี่ก็
วิ่งหนีไปดิเออ
บอทยิงอัดหน้าครับ เข้าบ้านแอลพีกแล้ว ทางบ้านสามหลังอ่ะ บ้านแอลบ้านแอล
เห็นแล้ว
อ้าว
อ้าวเฮ้ยโอ้อดเล่นเลยอะ